ออกมาได้ถึงเวลาห้าสี่สามสองเป็นผู้กำกับผู้กำกับนะคะ มันก็จะมีแบบ streaming นะคะ streaming ก็คือเอ่อ
ตอนนี้ครับตอนนี้ทดสอบทดสอบนะครับ
เราเอาไว้นะคะต่อไปเป็นเอ่อ record นะคะที่น้าทำอยู่ตอนนี้คือเป็นการ
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้
record เป็นวิดีโอนะคะแล้วก็เป็น studio mode studio mode ก็คือแบบนี้คือเห็นทั้งหมดนะคะว่าหน้า preview เป็นยังไงหน้าโปรแกรมเป็นยังไงถ้าไม่ใช่ studio mode
ผม ครูสนธยานะครับครู กล้วยนะครับจากต้นกล้านาดินนะครับนาดิน Channel นะครับ ก็ ทดสอบโปรแกรมการไลฟ์สดนะครับผ่าน YouTube นะครับช่อง YouTube ของเราก็คือต้นกล้านาดิน
เรียกอะไรอะ
นาดิน Channel นะครับ
normal mode อะไรไม่รู้นะคะ มันจะเห็นแค่หน้าจอ
ก็ในช่วงนี้ก็เป็นการทดสอบ การไลฟ์สดในช่วงเริ่มต้น
setting exit ใส่ โอเค
การโปรโมทช่องนะครับตอนนี้
คลิกสไลด์อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่
เดี๋ยวให้ดูว่าโปรแกรมมันเป็นยังไงเลย
โรงเรียนนะครับตอนนี้ที่โรงเรียนก็มาทำการสอนออนไลน์นะครับตอนนี้หลังจากที่
โอเค อ่ะทุกคนมองเห็น
เราได้มีการไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดใน
มองเห็นโปรแกรมไหมตอนนี้ นี่คือโปรแกรมที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้นะคะ
ในช่องผ่าน Facebook นะครับก็
อันนี้
มีคนมา
อันนี้คือหน้าจอ
ติดตามนะครับอยู่ประมาณสามสี่
preview ใช่ไหม
คนนะครับในเบื้องต้นก็ไม่มีนะครับ
อันนี้คือหน้าจอโปรแกรม ถ้าน้าเปลี่ยนมาปุ๊บ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีผู้คนมา
อ่ะ
ติดตามอยู่นะครับหนึ่งท่านนะครับที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่นะครับ
คือเห็นหน้าน้าเต็มๆเลย แต่ว่าตอนนี้ที่อยู่เนี่ยคือหน้าจอโปรแกรมแล้วนะคะอ่ะกลับไปให้ดู
ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับของทางโรงเรียน
โอเคทีนี้ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
นะครับตอนนี้ซึ่งผมก็เป็นคุณครูนะ สอนอยู่ในระดับชั้นมัธยมนะครับตอนนี้ก็
scene หนึ่ง นะคะ scene สองเนี่ยคือจะเป็นแบบนี้
มา
คือน้าตั้งไว้ให้เป็นหน้า
ทดสอบการไลฟ์สดนะครับซึ่งตอนนี้คุณครูทุกท่านก็กำลัง กำลังฝึกการสอนออนไลน์นะครับผ่าน
หรือจะเป็นภาพเต็มๆ
Google Meet นะครับซึ่ง ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการทดสอบระบบ ของทั้งโรงเรียนนะครับก็มีการไลฟ์สด แล้วก็มีการสอนออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สื่อต่างๆนะครับซึ่ง ก็สอดคล้องกับสภาวะการในช่วงนี้นะครับช่วงไวรัสโคโรนานะครับสองพันสิบเก้านะครับโควิด สิบเก้า ก็ต้องปรับจากการเรียนการสอนมาเป็นการสอนออนไลน์นะครับก็ สำหรับในวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมาแนะนำนะครับในเบื้องต้นนะครับสำหรับ นาดิน Channel ของเรานะครับตอนนี้ก็จะเป็นการ ทดสอบระบบดูนะครับ ซึ่งใน ในเบื้องต้นนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทดสอบนะครับในการสั่ง ไมค์นะครับไมค์ไม่ได้มาขายไมค์นะครับตอนนี้ไมค์ที่ผมสั่งไปตอนนี้เพื่อมา พร้อมสำหรับในเรื่องของการ live streaming นะครับก็คือไมค์ ของ Purifier เค หกแปดสาม นะครับตอนนี้ก็สั่งมาแล้วนะครับตอนนี้ของมาถึงแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เอามาโชว์นะครับตอนนี้ก็กำลัง เดินทางนะครับอีกสักครู่น่าจะประมาณสักสิบห้านาทีนะครับผมก็จะมาไลฟ์สดในเรื่องของการทดสอบไมค์ตรงนี้นะครับเพื่อเตรียม ในช่องของต้นกล้านาดินนาดิน Channel ของเรานะครับเป็นการเปิดช่องในวันแรกนะครับตอนนี้ยังไม่มีผู้คนมาเพิ่งมีมาคนเดียวนะครับ มาดูว่าสมาชิกคนนี้เป็นผมเองหรือเปล่านะครับ ก็กำลังมาทดสอบดูนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับอาจจะติดตามในวันนี้หรือวันข้างหน้านะครับก็ขอบคุณในเบื้องต้นนะครับ ก็ในช่วงนี้ขออนุญาตพักในเรื่องของการ stream ไลฟ์สดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งเข้าระบบได้นะครับเมื่อวานก็สมัครเข้าไป ใช้ การไลฟ์สดนะครับเพิ่งได้รับการอนุมัตินะครับวันนี้ก็เพิ่งมาทดสอบกล้องนะครับตัวนี้เป็นที่ใช้ผ่าน โทรศัพท์ ใช้ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับขออภัยนะครับคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ของผมรุ่น Acer นะครับก็โอเคนะครับกล้อง Camfrog ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับคมชัดพอระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบใหม่กันดูนะครับในช่วงของ ข้างหน้านะครับตอนนี้ก็ ต้องขออนุญาตออกจาก การไลฟ์สดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องต้นกล้านาดินนะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับต้นกล้านาดินนาดิน Channel นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับก็ก็จะมีวิดีโอดีๆมาแนะนำนะครับในเรื่องของต้นไม้หรือว่าในเรื่องของต้นพันธุ์ต้นกล้าที่อยู่ในอีสานบ้านเรานะครับอีสานบ้านเฮานะครับ ถ้าเป็นอีสานก็ต้องอีสานบ้านเฮานะครับก็จะมีพวกต้นกล้าต่างๆมา ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับแล้วก็จะมีเทคนิคดีๆในเรื่องของการไลฟ์สด นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในงานไลฟ์สดนะครับเผื่อ ทุกคนที่สนใจนะครับในเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์การไลฟ์สดนะครับตรงนี้ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับต้นกล้านาดิน Channel หรือนาดิน Channel ของเรานะครับ